ตี๋ธนพลและแอฟทักษอรเรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนายแบบมากความสามารถที่หลายคนรู้จักกันดีค่ะสำหรับตี๋ธนพลซึ่งเป็นดารานักแสดงที่กำลังมาแรงในตอนนี้เป็นหนุ่มหล่อที่เป็นขวัญใจของบรรดาสาวๆกันเลยก็ว่าได้กระแสยังคงร้อนเหมือนเดิมละค่ะกรณีที่เป็นรักครั้งใหม่ของแอฟทักษอรคุณแม่สวยๆที่ใครๆเองเนี่ยสนใจอย่างมากหลังชมพู่แซวกลางรายการค่ะว่ากำลังคบดูใจกันกับ นักแสดงเด็กล่าสุดหนุ่มที่ถูกพุ่งเป้านั้นไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะก็คือหนุ่มตี๋ธนพลนั่นเองออกมาเปิดใจนะคะถามว่าจริงหรือไม่แม่แอฟซุ่มคบเด็กอย่างตี๋ธนพลกล่าวยิ้มว่าทางด้านของพี่แอฟเนี่ยบอกเองดีกว่าว่าเด็กคนนั้นคือใครเพราะตี๋ชื่นชอบพี่แอฟส่วนตัวอยู่แล้วครับแล้วก็อย่างที่ทุกคนชอบผู้หญิงสไตล์นี้ที่มีความน่ารักความสวยจากภายในแล้วก็เมื่อถามย้ำหนุ่มต่อใช่เราไหมตี๋คือยังยืนยันให้ถามพี่แอฟดีกว่าครับแล้วก็ถ้าตี๋เป็นเด็กคนนั้นก็คงจะดีมากๆตี๋ตอบไม่ได้เพราะส่วนของตี๋เองพี่แอฟคือกำลังใจดีๆให้ตี๋อยู่แล้วครับมีการพูดคุยทักทายกันอย่างที่ทุกคนทราบใน Instagram ถามว่ามี inbox คุยไหมตี๋เองนั้นก็ออกอาการอึกอักพร้อมกับโยนให้แอฟตอบดีกว่าถามว่าทำไมตี๋ดูเขินตี๋ยอมรับว่าชอบชื่นชอบพี่แอฟมากๆมีการออกรายการสามแซ่บด้วยกันเล่นเกมครั้งแรกเราไม่คิดว่าจะได้จับคู่แล้วเจอกับพี่แอฟครับพอพี่ตั้ง3คนเลยสุดท้ายที่เจอพี่แอฟเหมือนกับว่าโชคเข้าข้างเราโชคดีมากๆที่ได้ไปเล่นคู่กับพี่แอฟเล่นเกมกับพี่แอฟถามว่าจบรายการมีนอกรอบไหมก็ตี๋กล่าวว่าคือมีบอกเรื่อยๆนะคะบอกว่าชอบพี่แอฟตี๋ชื่นชอบพี่แอฟมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำงานหรือชีวิตส่วนตัวพี่แอฟตั้งใจทำงานจริงจังและทำออกมาได้ดีมากๆชื่นชมผู้หญิงที่สวยจากข้างในแบบพี่แอฟมากๆเมื่อถามว่าคนก็ลุ้นให้เป็นตี๋เจ้าตัวขอบคุณคนที่ชื่นชมและเชียร์ตี๋แอฟนะครับถ้าผู้ใหญ่เห็นหรือชื่นชอบเรามีใครติดต่อมาก็ยินดีรับขายงาน1ถามย้ำอีกว่าใช่ไหมตี๋กล่าวว่าให้พี่แอฟตอบดีกว่าครับคือให้พี่แอฟตอบดีกว่าครับไม่ทราบว่าผู้ชายคนนั้นที่พี่แอฟคุยเนี่ยเป็นใครเป็นเรื่องที่พี่แอฟต้องบอกเองส่วนที่คนจิ้นตี๋แอฟแอฟตี๋ก็ดีใจนะครับเพื่อนส่งข้อความเข้ามาถามเยอะใช่ตี๋หรือเปล่าก็ไม่รู้จะตอบยังไงตี๋ก็ลุ้นอยู่ครับถ้าเป็นแบบนั้นได้ก็ดีมากๆเลยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากค่ะ